ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมเกมนะครับ ผมนะครับได้ทำการซื้อจอ สองร้อยสี่สิบ Hz มาเนี่ยเพื่อเล่น Valorant นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาบอกแล้วก็รีวิวประสบการณ์นะครับว่าคุ้มไหมหรือว่าแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้จอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz มาก่อนครับก็เลยจะมาลองดูนะครับว่าวันนี้มันจะต่างไหมกับการที่ซื้อจอ สองร้อยสี่สิบ มาครับ ก็อย่างแรกก็มาเริ่มด้วยหัวข้อที่ว่าสำหรับใครนะครับที่กำลังตามหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ Over Top Up รับเติม Valorant ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี สะดวกปลอดภัยไร้การ refund ทางร้านนะครับมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และยังมีการเปิดบริการมามากกว่า ห้า ปี และมีเว็บไซต์เข้าไปใช้บริการ สามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับทำไมผมถึงเลือกเปลี่ยนจอนะครับ เพราะว่า คือจอที่ผมใช้อยู่นะเมื่อก่อนที่เป็น หนึ่งร้อยห้า Hz มันไม่ใช่ panel ไอ พี เอส นะครับ ก็เวลาทำงานอะไรเงี้ยสีมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คือคือผมก็มาเล่นเกมอะเนาะมาเล่น Valo ก็คือจะย้ายมาทำมาเล่น Valo ใช่ไหม แล้วคือแง่ว่าผมแม่งเล่นกากแล้วคือเลยอยากลองเปลี่ยนจอดูว่ามันจะมีผลแค่ไหนก็ง่ายว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยนมาทำงานด้วยมาเล่นเกมก็คือได้คอนเทนต์ด้วยประมาณนั้นครับ ก็เหตุผลอีกข้อนะครับที่ผม ลองซื้อจอ สองร้อยสิบ Hz มาเนี่ยเพราะผมคิดว่าผมเนี่ยผมคิดว่าตาผมเนี่ยน่าจะมอง แบบว่ามองเห็นภาพได้มากกว่านี้ น่าจะรู้สึกว่าผมตาผมเนี่ยจะสามารถมองความแตกต่างของเฮิร์ตได้มากกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมใช้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เนี่ยผมคิดว่า มันแบบยังไงมันยังไม่เข้ากับเรามากขนาดนั้นยังคิดว่า ผมเนี่ยสามารถมองเฮิร์ตที่มันสูงกว่าเดิมได้ครับ เพราะว่ามองความแตกต่างได้เวลาเล่นเกมครับ ก็เลยลองซื้อมา ก็สำหรับ Experience นี่เมื่อก่อนนะครับที่ผมใช้จอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า อยู่นะครับ ก็ Experience แบบทำงานหรือว่า ใช้งานทั่วไปผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าพอมาเล่นเกมผมรู้สึกว่ามันยังตามคนอื่นไม่ทันขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องสีด้วยอะไรด้วยมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ก็คือประสบปัญหาแบบว่าตอนแต่งภาพอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมก็มีทำงานแบบใช้ Lightroom ใช้ Photoshop อะไรเงี้ย หรือว่าเป็นคลิปอะไรบางคลิปก็จำเป็นต้องมีการ color grading ครับ สีมันก็ไม่ได้ตรงขนาดนั้นก็เลยต้องลองเปลี่ยนนะครับ ที่อยากเปลี่ยนเพราะอย่างนี้แหละครับ แต่การเล่นเกมนะครับ ก็รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ตามทันคนอื่นขนาดนั้นมันรู้สึกว่ายังเสียเปรียบอยู่เลยลองเปลี่ยนมานะครับ ถ้าถามถึงสิ่งที่ผมคาดหวังครับว่าหลังจากที่ซื้อจอ สองร้อยสี่สิบ Hz มาแล้วเนี่ย ก็คืออย่างแรกที่คาดหวังเลยก็คือความลื่นของจอนะครับ คือความลื่นของ เฮิร์ตนะครับว่าผมจะแยกได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็เวลาเล่นเกมเนี่ยมันจะต่างแค่ไหนก็คือแบบง่ายๆเลยก็คือเล่นเกมแล้วมันสามารถมองเห็นก่อนคนอื่นนะครับ สิ่งที่คาดหวังเป็นอย่างแรกเลย และสิ่งที่คาดหวังต่อมานะครับก็เป็นเรื่องสีก็แค่นั้นครับ ต่อไปก็จะเป็น experience หลังใช้นะครับว่ามันต่างแค่ไหนนะครับ ถ้าถามผมนะว่าต่างไหมสำหรับผมนะครับก็คือต่างค่อนข้างมากเลยนะครับ ก็ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ก็คือพอซื้อจอ สองร้อยสี่สิบ Hz มาเนี่ย มันเหมือนเวลาเราเลื่อนเมาส์นะครับ มันเหมือนมีแบบ motion blur เล็กๆน้อยนะครับ ตอนที่เลื่อนนะครับมันต่างจากตอนใช้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับที่ยังแบบ เห็นแบบ จังหวะภาพที่มันแบบมีการขาดได้ชัดเจนกว่า สองร้อยสี่สิบ มากนะครับมัน สองร้อยสี่สิบ เนี่ยมันเห็นแบบเป็น motion blur มากกว่านะครับถ้าเปรียบเทียบง่ายๆต่อมานะครับก็จะเป็นในหัวข้อที่ว่าซื้อมาแล้วเนี่ยคือเราได้เปรียบกับฝั่งตรงข้ามจริงไหมสำหรับผมนะครับ ซื้อมารู้สึกว่ามันมีความรู้สึกที่ เราเวลาหันเมาส์เนี่ยมันจะ smooth ขึ้นมันรู้สึกว่ายิงได้ดีขึ้นนะครับแต่บางวันก็เล่นไม่ออกเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ว่า ถ้ามองในภาพรวมในวันที่เล่นได้เล่นดีก็ เล่นดีกว่าเมื่อก่อนครับสำหรับผมนะแต่ว่าผลลัพธ์ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลครับ ก็ต่อมาเป็นเรื่องของความคุ้มค่านะครับผม ว่ามันก็ต้องมองเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลอยู่ดีนะครับ สำหรับผมนะ ผมมองว่าในราคาที่ผมได้นะเนื่องจากตอนที่ผมสั่งเนี่ยมันเป็นช่วง Shopee นะครับ ห้าจุดห้า พอดีแล้วผมได้ราคาที่ค่อนข้างถูกสำหรับผมมองว่าคุ้มนะครับสำหรับคนอื่นก็ไม่รู้กันมันก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อหลายๆอย่างนะครับ ถ้าถามว่าจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะเหมาะใครก็น่าจะเหมาะกับสาย เอฟ พี เอส เป็นหลักนะครับคือถ้าไม่เล่นเกม เอฟ พี เอส จริงจังเนี่ยควรซื้อไหมก็ไม่ซื้อก็ได้นะอาจจะลดเฮิร์ตซ์เพราะว่าลดลงมาซื้อเฮิร์ตซ์ที่ต่ำกว่านี้นะครับเพราะว่า ในการใช้ทั่วไปมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับที่จะต้องเฮิร์ตซ์เยอะๆนะครับผม แล้วถ้าสมมติว่าประกอบคอมแล้วแบบงบจำกัดเนี่ยถ้าจะซื้อ สองร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ ผมว่า ถ้างบพอก็ซื้อได้แต่ถ้าแบบงบไม่ได้เยอะขนาดผมว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็พอใช้ได้อยู่ในยุคสมัยนี้เพราะว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ในสมัยนี้ก็ราคาก็ถูกลงมากครับตอนนี้ผมเห็นราคาเยอะมัน สามพัน กว่าๆประมาณนั้นนะครับ สามพัน กลางๆถึงปลายๆครับไม่ได้แพงมากครับต่อไปนะครับก็จะเป็น part Valo จ๋าแล้วนะครับผม ก็จะเป็นความรู้สึกตอนเล่นเกมเราเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างแรกก็จะเป็นพวกเรื่องการ peek นะครับก็ peek แบบ อ่า crosshair strafe หรือว่า peek แบบอะไร dead zoning อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันจะลื่นกว่ามีความได้เปรียบกว่านะครับในความรู้สึกผมนะ แล้วก็เป็นความลื่นในการแบบหันเมาส์อะไรเงี้ยเหมือนว่าผมเล่น Aim Lab หรือว่าซ้อมอะไรเงี้ยซ้อมแบบ flick ครับ ว่าซ้อม flick ซ้อมยิง รู้สึกเลยว่ามีผล เวลาตอนนี้ผมเล่น Aim Lab ครับผมจำได้เลยวันแรกที่ซื้อมา แล้วก็ได้มาวันแรกที่มาส่งอ่ะผมเล่น Aim Lab แล้วคือได้แบบ New Record เลยนะครับก็คือต่างจริงๆ แต่ว่าที่เล่นมาเนี่ยก็ตอนนี้ก็ใช้งานยังไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์นะครับก็มารีวิวไว้ก่อนครับก็เดี๋ยวถ้าผ่านไป หนึ่งเดือนหรือว่าแบบสักครึ่งปีอะไรเงี้ยแต่มีกลับมารีวิวอีกรอบอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะครับเป็นรีวิวประสบการณ์แบบหลังใช้มาแบบชำนาญนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้มีความเคยชินกับมันขนาดนั้นนะครับ ก็คือยังไม่ได้ชินกับมันขนาดนั้นครับ คือว่าความเร็วอะไรอย่างเงี้ยแบบความลื่นของมันมันเหมือนแบบมีเชื่อ motion blur เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็คือบางครั้ง motion blur ตรงเนี้ยมันก็เป็นข้อเสียเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวรอก็เดี๋ยวรอใช้ไปสักพักก่อนก็อาจจะมีแบบรีวิวตามมาอีกทีนะครับผม ก็ความรู้สึกโดยรวมผมนะครับ ถ้าถามว่าอัปเกรดครั้งนี้เนี่ย มันเปลี่ยนแบบเกมมันเปลี่ยนประสบการณ์จริงไหม ผมก็ตอบได้เลยครับว่าจริงนะครับสำหรับแบบ experience ที่ได้จากการเล่นเกมนะครับไม่ว่าจะเล่นเกม เอฟ พี เอส หรือว่าไปเล่นเกมแนวอื่นผมบอกเลยว่า มันเปลี่ยนจริงๆนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องเล่นเกม เอฟ พี เอส อย่างเดียวแต่ว่าไปเล่นเกมอื่นมันก็เปลี่ยนจริงๆนะครับ แล้วสำหรับความประทับใจของผมนะครับ ก็ เป็นเรื่องประทับใจเรื่องอย่างแรกเลยก็คงเป็นเรื่องราคาครับที่ได้มา ในราคาที่ค่อนข้างโอเคนะครับ คือผมได้มา ยี่สิบเจ็ด นิ้วในราคา ยี่สิบสี่ นิ้วก็คือเป็นราคาที่โอเคเลย ผมว่ามีคำพูดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจริงครับ ที่ผมเคยดูคลิปพวกรีวิวจออะไรอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่า ถ้าคุณใช้ หกสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยแล้วลองเปลี่ยนมาใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือว่าสูงกว่านั้นเนี่ยจะกลับไปใช้แบบเดิมไม่ได้เลยนะครับ ก็คือถ้าถามผมว่าสามารถกลับไปใช้ หนึ่งร้อยห้า ได้ไหม ผมมองว่ามันก็ใช้ได้แหละแต่ว่าหมายถึงว่าคือเราแบบเคยแบบ ไป high level มากกว่านี้แล้วคือมันแบบกลับมาใช้มันก็จะไม่ชินครับในช่วงแรกๆ น่าจะไม่ชินครับ ก็สำหรับการรีวิวในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามีแบบอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมอาจจะมาคอมเมนต์ ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ครับ หรือว่าอาจจะมีคลิปต่อไปออกมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ประสบการณ์ที่ลองใช้มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ ก็คือลองใช้ไปยังไม่มากนะครับ เพราะผมก็มีแบบ อ่าหลายอย่างต้องทำนะครับ มันไม่ได้เล่นเกมแบบขนาดนั้นนะครับ คือไม่ได้เล่นเกมแบบถึงขั้นที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันคุ้มหรือแบบเฮ้ยแบบ ไม่นำขนาดนั้นครับ อันนี้ก็เป็นแบบตัวเลือกว่าแบบบางคนอาจจะลองแบบอยากอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคลิปที่อาจจะพอช่วยประกอบการตัดสินใจได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ